สบายดียามแลงทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกทุกคน อาหารไก่เฮาก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เฮาก็เบิ่งกันยาวๆ ไปเลยเนาะ ฝนฟ้าอากาศ โอ้ ตกเปื้อนเบิดเลยเนาะแถวนี้ ไก่แจ้เปียก เพราะไก่แจ้เนาะ โอ้โห โอ้ คนเพิ่นเก่งเพิ่น เข้าใกล้เพิ่นหลายก็บ่ได้เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นสิซีด เปียกเบิดทุกโตเนาะ เปียกบ่แฮงกะ เพิ่นอยู่ข้างนอกสามโตเปียกแฮงเนาะ ມື້ນີ້ຫິວຈັດເນາະ ໄກ່ເຮົາ ກິນກະຈາຍ. ຝົນຕົກມາໃຫ້ອາຫານຊ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຝາກເພື່ອນໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນເນາະ ໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ ບາຍບາຍທຸກຄົນ.
ສະบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาให้อาหารไก่คือเก่า อาหารไก่เรามีหยวกกล้วยเนาะ มื้อนี้มีพิเศษ ขนมเส้น ขนมจีนเนาะ หรือว่าข้าวปุ้น มีหลายอย่างเนาะ มื้อนี้เราผสมอาหารเสริมให้แหน่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ให้หลายเดือนแล้ว มีอาหารเสริมมื้อนี้ อิหยังวะ ไฮโนบิกวะ 100A เฮาก็เอาให้กินเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ โอ้ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เฮาสิให้เพิ่นกินเนาะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ พวกนั้นบ่ได้กิน เอ้า ไก่เตี้ยสองโตได้กินเนาะ ซิ่งพิบ ซิ่งไหวพริบกิน ตัวแม่เนาะ รู้สึกว่าของสิออกจากปากเพิ่นนะ เดี๋ยวเราก็สิตั้งกล้องไว้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิไปให้ไก่อยู่เทิงแหน่ เพราะว่าบ่ไหวเนาะ ไก่น้อย บ่แม่นตายแล้วบ่เนี่ย ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ ບາຍບາຍທຸກຄົນ. ຝົນຕົກກໍໄດ້ເປື້ອນເນາະມື້ນີ້ທຸກຄົນ. ບົກ ໂອ້ ຕ້ອງສັ່ງສອນເພິ່ນໄດ້ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ເພິ່ນນີ້ແຮງເກີນ ຫຍອກແຮງ.